สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับก้างนะครับ และเรามาอยู่กันที่บทที่ 6
บทที่ 6 จะมีพยัญชนะ 2 ตัวนะครับ ตัว N เทียบกับเสียงภาษาไทยคือพยัญชนะอะไรลูก
โนหนูนะครับหรือ
แล้วตัว L
L ก็เทียบเป็นภาษาไทยได้ลอลิงนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาผัน4เสียงนะคะ พร้อมกับแปลความหมาย รูปแรกเป็นรูปผู้ชายกำลังถือของ ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรครับ 4เสียงเลยลูก
อันนี้ นาหนาหนาหน้า
ในรูปพินอินนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่ลูก
เป็นเสียงที่สองนะครับ
เพราะฉะนั้นจึงออกเสียงว่า นา
นาหนา
พินอินตัวนี้จึงออกเสียงว่าหนานะครับหนาแปลว่าถือ
หนา ครับ ใช่ครับ
ต่อไปเป็นรูปผู้หญิงกำลังออกแรงนะคะ ตัว L คือลอลิง A คือสระอา ผัน4เสียงเลยครับลูก
ลาหลาหลาเอ้ยลาหลาหลาลาครับ
อันนี้ในพินอินคือเสียงที่เท่าไหร่ครับ
พินอินคือเสียงที่หนึ่งครับ
จึงออกเสียงว่า
ลาครับ
โอเค แปลว่าอะไรคะ ดูรูปเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรดึง
ดึงครับ
ทีนี้เหลือศัพท์อีก4คำ ในรูป2รูปนี้จะลักษณะคล้ายๆกันเลย หนูว่าผู้หญิงคนไหนอายุดูมากกว่ากัน นะ เพราะว่าอันนี้ที่ต้องสอนนี้ เพราะว่าคิดว่าโรงเรียนอาจจะจับรูปภาพมา เพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงที่เด็กหน่อยเราจะให้คู่กับตัวหนี นะคะ แต่ผู้หญิงที่ผมม้วนๆมีอายุนิดนึง เราจะให้คู่กับตัวนิวนะคะ มาเริ่มผันเสียงตัวหนีก่อน ตัวนี้ N คือนอหนู I คือออกว่าสระ
สระอีครับ
เพราะฉะนั้นนออีนีผัน4เสียงเลยลูก
นีหนีหนีนี่ครับ
สัญลักษณ์ตัวนี้คือเสียงที่
นีครับ
นี
หนี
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 หนีเสียงที่
หนีครับหนีครับ
ตัวหนีคือเสียงที่3นะคะแปลว่าอะไรลูก
ใช่ครับ แปลว่าเธอครับ
เธอ หรือบางที่ก็จะแปลว่าคุณนะคะ ต่อไปตัวนี้ตัว N ส่วนตัว U 2จุดเนี่ย มันก็คือ UE แต่อ่านให้ง่ายออกเสียงให้ง่าย เราจะออกเป็นNU เนี่ย เราจะอ่านว่า new แล้วกันนะคะ
นิวก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้ ก้าวผัน4เสียงว่าอ่านยังไง
นิว
new มือด้วยลูก
หนิว นิว
new
หนิวนิวนิว
หนิว เมื่อเป็นเสียงที่3ก้าวผันไปถึงที่เสียงที่3แล้วหยุด จะได้รู้ว่าตัวเสียงที่3คือ new
นิวหนิวหนิว
นี่เสียงที่3ตัวนี้จะอ่านว่า new นะคะ แปลว่า
แปลว่าผู้หญิงครับ
นะคะ ต่อไปรูปที่เป็นรูปผลไม้ ผลไม้นี้เรียกว่าผลไม้อะไรลูก
สาลี่ครับ
สาลี่ ลองอ่านดิ L คือลอลิง I คือ
ไอก็คือ อีครับ
งั้นเราผันสี่เสียงเลยลูก
สี่เสียง
ลี
ลีหลีหลี่ลี่
ตัวนี้เป็นเสียงที่สี่จึงออกเสียงว่า
เสียงที่สี่จึงออกเสียงว่า
เวลาสอบถ้าไม่มั่นใจให้เราไล่สี่เสียงแล้วไปจบที่เสียงที่สี่ L9 ไล่สี่เสียง ลี
ลีหลี หลี่ หลี่ลี่
เพราะฉะนั้นออกเสียงว่า
ลีครับ
ลี่ครับลี่เสียงที่สี่นะต่อไปตัวนี้
ลี่ครับลี่ครับ
เป็นรูปบ้านแล้วมี ต้นไม้อันนี้แปลว่าอะไรลูกรูปนี้
ถนนครับไม่ใช่บ้านนะครับ
ถนน ถนนเพราะฉะนั้นตัวนี้ถนน L คือลอลิง U คือสระ สระอะไรลูก U
ยู
ออกเสียงว่า
ยูออกเสียงว่าอูครับ
เพราะฉะนั้นรออูลูผันไปสี่เสียงเลยลูก ล
ลููหลู หลูลู
เสียงที่สี่คือเสียง
เสียงที่สี่คือลูครับ
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเวลาในการเตรียมสอบเนี่ยครูอาจจะออก2แบบนะก็คือ1ให้เราจับคู่คำกับรูปภาพหรือ2ให้เราจับคู่พินอินกับรูปภาพรูปภาพเนี่ยอาจจะมาถูกใช้ในเรื่องของพินอินก็ได้ใช้ในเรื่องของความหมายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในคำศัพท์ของบทที่6ก็จะมีคำหลักๆคือ6คำนี้นะคะแต่ว่าเวลาท้ายบทอ่ะมันจะมีคำอื่นด้วยซึ่งไม่มีรูปภาพเพราะฉะนั้นคำที่ไม่มีรูปภาพอ่ะก็ครูน่าจะไม่ได้ออกมาจับคู่รูปภาพได้แต่จะอาจจะออกมาในส่วนของพินอินนะคะเราก็จบคำศัพท์ของบทที่6แค่นี้เนาะเดี๋ยววิดีโอต่อไปจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับบทสนทนาที่จะออกทั้งหมดใน2เรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะโอเค
และสำหรับเรื่องนี้เราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ